มื้อนี้ขี่จักรยานผ่าน แอบเก็บหน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง มา มา <laughs> เบิ่ง ได้สี่หน่อนี่ ใส่ละหน่อที่ห้า ว่างหั้นข้อยเหลียวเห็นอยู่นี่ เบิ่ง ได้ห้าหน่อ หาเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย นี่หน่อที่หก เอา นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง หน่อที่เจ็ดน้อยๆ ก็เอา ว้าว เพิ่นยังลักเกิดขึ้นมาอยู่พี่น้อง เบิ่งขี่จักรยานผ่านเพิ่น อดใจบ่ได้ พี่น้อง พุ้นน่ะหน่อหนึ่งเห็นบ่นี่ งามๆ เลย ลุ้นลุ้นพี่น้อง พุ้นน่ะหน่อหนึ่ง ป๊าด ได้หลายเติบพุ้นตัวนี่พี่น้อง มึงดูนี่ เก็บหน่อไม้ฝรั่งป่านี่ พุ้นน่ะ แต่งามๆ บาดที่นี่ เบิ่ง งวกบ่เห็นหน่อนี่ เอาจ่งเพิ่นไว้นำเนาะค่ะเนาะ อยู่ต่างแดนหาเก็บผักป่ากินพี่น้องเอ้ย <laughs> อันอยู่ห้างเพิ่นก็มีขายอยู่เด้พี่น้อง แต่มันบ่แซ่บ ถ้าเฮามาเก็บจั่งซี้แซ่บแซ่บพี่น้อง ลวกกินใหม่ๆ สดๆ ก็หวานคือหยังนี่ อันอยู่ห้างเพิ่นก็มีขาย แต่ว่าบ่แซ่บเด้พี่น้อง นี่ถ้ามาเก็บจั่งซี้นี่ โอ้ย แซ่บคักนี่ เบิ่ง งามคัก พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย มาเบิ่งหน่อไม้ฝรั่งป่านำยายพร เพิ่นตัดหญ้าออกแล้วตั้งเทอเลออยู่พี่น้องเอ้ย งามคักนี่เห็นบ่ พุ้นน่ะ สามหน่อใหญ่ๆ พุ้นน่ะ หน่อใหญ่คักอีหลีเด้ หน่อไม้ฝรั่ง งามคักพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่ง อันนี้หน่อเก่าเพิ่น เพิ่นใหญ่แล้วหน่อนี่ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ยความสวยงาม เบิ่งโพดพ้อความงามของหน่อไม้ฝรั่ง พู้นน่ะ มีความสุขที่ได้หาเก็บผักธรรมชาตินี่พี่น้องงามคักบ่ เบิ่ง ดอกไม้แต่ว่าเป็นยาดีเด้พี่น้อง อันนี้ก็คือดอกขมิ้นเนาะพี่น้องเห็นบ่ งามคักบ่ป๊าดสวยงามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ สรุปหน่อไม้ฝรั่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งได้สามกำพี่น้องเด้อนี่ กำบักใหญ่เลย